สมถวยคงถวยทอย อันนี้น่าจะได้ดูน้องเต้าหู้แน่เลย ไปครับไปครับ ทำอะไรพี่ พี่จะทำอะไร ไปครับ เม็ดไป คุณหนีไปทางด้านไหน จอหน้าขุนงอย กระตุ้นกระตุ้น หนีไปทางด้านนั้นแหละครับ ไปครับมา โอ้โห แม่งเดินตามตำราเลยนี่หว่า นั่นนะ แม่งเอาซะแหละ กินเราซะแหละ กินอีกไหมกินอีกไหม เดี๋ยวเขาต้องโดดโคนหรือม้าแม่งตามสูตรเลยนี่หว่า ดันขึ้นไปก่อนหนึ่งที ทิมแม่งเลยดีกว่านี่ประโยค กินโคนกินโคนฉันจะกินโคน ฉันจะกินโคนฉันกินโคน กินมาเร็วกินมาเร็ว เฮ้ยแม่งกินเว้ยเฮ้ย กินเข้าไปครับ เฮ้ยกินว่ะฮะ กินเข้าไปครับ กินเบี้ยมากินเบี้ยมามันนั้นโดนกินลูกนะเว้ยเต็มลูกกินเต็มลูกกินเรือท่านผู้ชม นั่นแน่ ตบไม้ครับ กินครับ เอาเบี้ยกินเหรอ ดันหนึ่งตาก็ได้นะ ดันหนึ่งตาก่อน ดันครับ เฮ้ย แม่งเอาขุนมาเล่นเลยเว้ย ไงดีล่ะเนี่ย โดดชึบ ลุกหนึ่งที ลุกสองที ไม่คุ้มนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาแล้วกัน ต่อประเภท ไม่ต่อมาด้วยโอ้โหแม่งใจร้ายนั้นไม่ต่อพี่หม่ำแล้วกัน กินแม่งเลย เรากินครับ จ่อนิดนึง โอ้ ศึกติดครัช ดันตัวนี้นิดนึง โอ้กินโคนเว้ย ต่อเลยดีไหม เขาจะกินโคนอ่ะมันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ อ่ะมาจ่อตรงนี้นิดนึง นะดันขึ้นไปครับ รอให้เขาดันโคนลงมานั่นเอง กิน เรือเราจะได้ออกได้ท่านผู้ชม ไปครับเขาดันมาได้แล้วแล้วก็ โคนเราจะได้ไหลได้ ลุกแม่งก่อนหนึ่งทีครับ ต่อไปเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ ไปครับ โอ้โหกินเร็วไปเฮ้ยใจร้าย กินเข้าไปกินเข้าไป ไงครับไงครับ กินเบียร์กินเบียร์ อย่านะอย่านะ กินเรือกินเรือ ขอบคุณมากแม่กูว่าแล้วมันต้องลุกเดินอย่างนั้น เซตหนึ่งเซต กินครับ กินไปเลยดีมันเนี่ย อยากจะแยงอ่ะกินเลยแล้วกันครับเปรี้ยว พวกเรามีเยอะแล้ว ต้องแบ่งปันบ้าง แต่นะครับ มาขึ้นครับมาขึ้น แน่ไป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 ดันครับดันครับ มาโดดครับมาโดด โอ้ ไม่ทันว่ะมาเข้ามาก่อน เหลือจ่อไว้ โง่เขาดันก่อนด้วยหนีครับหนีครับนั่นมาก็ต้องหนี กินครับผม กิน ไปโคนไป ดันครับดันยันไว้ก่อน อยากจะลงมาก็ต้องลงมาตรงๆนะครับ ขึ้นไปครับ เฮ้ยเม็ดมาว่ะ เตรียมเอาเม็ดไปรับ เตรียมเอาเม็ดไปรับเหมือนกัน ไปครับ ทีมดีครับรอเลยล่ะ เอาไงไงเม็ดหนีไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอ้ไปกินตัวนั้น กินดีครับ จ่อแม่งเลยครับ หน้าขุน เฮ้ยเอาว่ะ โอ้ขุนแม่งเปรี้ยวเว้ยเฮ้ย ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยแยงแยงแยงไปครับโคนไปอีกตัว ไปแม่งตัวเลยเยอะๆทิ่มแม่งเลยดีไหม เดี๋ยวจับเม็ดนิดนึง โอ้มาต่อตัวนั้น ต่อมาเหรอ ไม่ต่อครับหนีครับ มาซ้อนมา มันดันตัวนั้น โอ้ กินครับ นี่แยงงี้ดีกว่า กินเข้าไป นี่ไปหน่อย ทิมก่อนครับ ดันขึ้นไปครับ สวยงาม ไม่ให้โดดลงมาครับเอาเม็ดยันเลย จะลงมาทำไมลงมาไม่ต้องลงมาเลย อะไรเนี่ยเรา เรือจะทำไม กดนิดนึงดีไหมเนี่ยอยากกดว่ะกดหน่อยแล้วกัน เอาว่ะ ไปครับซิกแซกครับ เอาไงเรือเอาเปล่ากินเบี้ยไหม กินเบี้ยได้เนาะกินเปล่า กินว่ะเฮ้ย เรือแม่งกินเบี้ยว่ะกับดักขังแม่งเลยครับ ทำไร โอ้เอาว่ะแม่งต้องมาต่อเว้ยเฮ้ย แป๊บนะท่านผู้ชมเอามาต่อมาต่อมาต่อมา หนีดิครับรอเลยล่ะ ไปละมาตกฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม กินแม่งเลย เร็ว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  ชักลงมาครับเบี้ยเดี๋ยวค่อยกินนะยังกินไม่ได้จังหวะมันยังไม่ได้ ไปครับ โอ้เม็ดแดงเว้ย ก็แยงมาดิ ลุกแม่งแล้วเนี่ยเห็นไหม กดนิดนึง กดนิดนึงกินแม่งเลยแล้วกัน ผมยอมเสียสละนะครับ <laughs> กินมาเร็วกินมามาดิ กินจริงเว้ยเฮ้ย ลุกก่อนหนึ่งที่ ค่อยกินครับผม ค่อยกินครับผม นี่ไปไหนนี่ไปไหน ไปเลยเร็ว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  เดี๋ยวผมจะลุกกินเรือแล้วเฮ้ยแม่เมื่อกี้แม่น่าจะลุกกินเรือก่อนนะเนี่ยไม่ทัน รู้ตัวปะเนี่ยพี่ผมจะลุกกินเรือนะ ไม่ทันวะท่านผู้ชมแม่เมื่อกี้ไม่เห็น ลุกกินเรือได้นี่หว่า ลุกกินได้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยน่าจะลุกได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยรู้สึก ดูซิจะทำยังไง โอ้มากินเราอีกเว้ย แดกแม่งเลยดีกว่านี่ ลานัก มาฟรีแล้วเว้ยเฮ้ย มาฟรี ทำอะไรพี่ ลุกกินเรือนี่ ฟรีเรือฟรี กินลูกเข้าไป ลูกเข้าไปอีกหนึ่งที น่ะเข้าป้อมเหมือนเดิม แดกม้าดีกว่าท่านผู้ชม แดกแม่งเลย ทำไร ฉันอยากกินของ ฉันจะอย่ามารบกวนการกินม้าฉันได้ไหมฉันจะกินม้า กินแม่งเลยลุกเข้าไป กินครับ คุณยาได้อีกรอบ ไปครับ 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 ไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป เม็ดซ้ายไว้เฮ้ยเม็ดซ้ายว่ะเม็ดซ้ายต้องทิ่มให้กระเด็น เม็ดซ้ายเหรอเม็ดซ้ายเหรอ ดันครับ ไปเร็ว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  เร็วเลยให้ไวเร็วเลยครับมาโดดตรงนี้เลยโดดดักโดดดัก จ่อไว้ครับจ่อไว้ ดันขึ้นไปเลยครับผมปิดไปเลยตรงนี้ คุณรู้ตัวซินนะ ไปครับโยกนิดหนึ่ง โอ้ดันไว้เฮ้ยทิมโคนหน่อยแล้วกัน กินว่าพี่กล้ากินว่า กล้ากินเปล่ากล้ากินเปล่า เฮ้ยแม่งกินไว้เฮ้ย กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ ทิมเนี่ยเขาน่าจะดันนะครับ เรามาทิมตัวนี้ก่อน โง่ไม่สนใจ ดันครับดันครับ ดันต้นนั้น ถอดดิครับ โอ้ไม่สนใจอีกแล้ว นะกินเข้าไป ทิ่มเข้าไปครับ แทงแม่งเลยครับโคนซ่านัก เร็วส่งเวยโคมอีกตัวสิ โอ้โหมันสองเวยเว้ยกินเข้าไป ทำไรพี่ กินเลยเรามันเปรี้ยวจัดอยู่แล้ว ไปครับผูกไว้ครับ กินเข้าไปครับ ต่อแม่งเลยดีกว่าหยวนหยวน เอาลูกก่อนหนึ่งที ปรับนิดนึงครับ นั่นปล่อย แยงแม่งเลยครับผม มาลงมาครับลงมาลงมา หนีไปไหนครับหนีไปไหน โอ้ จะมาลุกซินนะ ไปครับตามตำแหน่งหนึ่ง ป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวโดนลุก เทียบเรือขึ้นไปหนึ่งเจือ ไม่หนีเหรอไม่หนีแดกนะเว้ยมา โอ้นึกว่าจะไม่หนี กินเรือหน่อยครับกินเรือหน่อย ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม ไปครับถอนมาก่อน ทำอะไรมันก็แค่กินหรือเปล่า กินเรือลำนี้หน่อยดีกว่า ชิบชื่อ ต่อนิดนึงนะครับ ไปครับ ไงพี่ กินวะฮะกินนะผม โอ้ยังไม่กินไว้ลุกแม่งก่อนหนึ่งทีดิ อุตส่าห์ยังไม่กิน มาไปครับ แล้วกินม้าหน่อยดีกว่าวะ ม้าหน้าหม่ำ โอ้เฮ้ยกินเบี้ยหน่อยดีกว่าวะเบี้ยน่ากินเว้ย กินครับ โอ้ว่ะดันขึ้นไป เม็ดมาเว้ย ป้าดันครับ แยงม้าแม่งเลยครับ โอ้โหโดตานี้ทำอะไรจะลุกอะไรเราได้ไหม ไม่ได้ไม่จะแดกโคนเราหนีก่อนเลย รู้ทีเดียวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม ดูตัวผมนะมีทันละพี่ผมลุกก่อนตึม ไปครับ เบียร์ขึ้น แน่ กินไปเลยครับผม เอาเลยกินมาแล้วร้านครับ กินครับผม ไปแล้วเม็ดไป เม็ดไปเม็ดไป มาไปครับ โล่งๆอย่างเงี้ยพี่โชค ดันครับ ดันนะผม ดันครับ กินเข้าไป ไปครับโคน ไปครับ แย่งเลย ดันขึ้นไป ไปครับ จ่อไหว้ กิน มาไปอีกตัว จ่อหน้าคุณครับ หมาโดดครับผม กินเบี้ยกินเบี้ย ทิมลงมาเปล่า ไม่ทิมนะครับ มาไปครับผม หน้าน้องคนมา โดดครับ ชิบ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  ได้ไปหนึ่งจ่า ทำไร มาดงมาดันต่อลงต่อเรือ มาต่อเรือไม่ต่อครับ ดันไป กินไว้เฮ้ย กินเข้าไปครับ หงายไปสักทีหนึ่งดีไหม หงายไปทีหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม กินครับ กินเข้าไป โดนแล้วแหละมันต้องโดนแล้วแหละ กินเข้าไป กินเข้าไปครับ ไปครับผม ลุกกินโคนนะเว้ยเฮ้ยเอา ลุกกินโคนนะ โอเคลุกก่อนหนึ่งเท โอเคไปครับลงมาผูกทัน กินเบี้ยกินเบี้ย ไปครับไปครับ กินเรือครับกินเรือ เดี๋ยวมาตรงนี้กันมาตรงนี้กัน มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ หนีครับผมหนีครับ หนีครับหนีครับ กินเข้าไป ดันครับดันครับ อ้าวกินลุกแม่งเลยครับผม เขาพลาดแล้วล่ะ <laughs> ทำไรทำไร ลุกเข้าไป อยู่ใกล้ๆเรือซะ กินครับผม ได้เบี้ยเป็นขนมอีกตัวหนึ่ง เสร็จละ ยอมแพ้ซะดีๆ